อ่าสวัสดีนะทุกคน ตอนนี้บนเกาะ Banana เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้ว เป็นวันเสาร์นะฮะ วันเสาร์ที่หกมิถุนา ไม่ ไม่มีอะไรจะประกาศเลยนะวันนี้ แต่แต่แทนที่จะมีอะไรประกาศนะ ให้ฉันอวยพรให้นายมีความสุขกับวันหยุดนะ โอ้ วันนี้สั้นแฮะ โอเค ที่จริงวันนี้ผมกะว่าจะลองไปดูนะว่าไออีเวนต์แต่งงานเนี่ยมัน ให้ช่วยทำอะไรนะฮะ เห็นบอกว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปเหรอ น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวนะ เช้านี้ขอทำกิจวัตรก่อน อ่าใช่แล้ว เช้านี้เราต้องอย่าลืมไปอรุณสวัสดิ์น้องโรลลี่กันนะ เขามาแล้ว เขาน่าจัดบ้านเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวก่อนไปนะฮะ ต้องซื้อเสื้อผ้า ที่ดูดี ที่ดูดี ใช่ ต้องซื้อเสื้อผ้าให้ดูดี เราจะไปต้อนรับเขาด้วยสภาพนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไป ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันนะฮะ จะได้รู้สึกถึงความสะอาด ความสดใหม่ที่มีในแต่ละวัน ใช่แล้ว <laughs> ไป เอ่อวันนี้มีอะไรขายบ้าง โอ้ ยังมีชุดกะลาสีอยู่เลยเหรอ เยี่ยมไปเลย ใครๆก็ชอบชุดกะลาสีนะ ชุดนักเรียนญี่ปุ่นยังไงล่ะ อะไรนี่มี โอ้ <laughs> ชุดกะลาสีจริงด้วย เฮ้ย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 มีดอกจำปาทัดหัว ของดีนี่ว่ะ เฮ้ย มันต้อง ALOHA แล้วล่ะวันนี้ ใช่ ผมว่ามันต้อง ALOHA แล้ว <laughs> ทำไม ALOHA มันจะอยู่ไม่สุขอย่างแน่นอน ทุกคนมาเกาะต้องแต่งชุด ALOHA เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะ ถ้าให้เปิดก็ได้ฮะ ใครจะมาแต่งเกาะผมต้องแต่งชุด ALOHA มา <laughs> แต่งชุดอะไรให้ผมรู้สึกว่ามัน ALOHA ที่สุดอะ เออเออเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ดีไม่ใช้ได้ ถ้าทำไม ALOHA นะ ถ้าใครมาไม่ ALOHA นะ ผมปล่อยกลับจริงๆด้วย <laughs> อ่า มาแล้วคนแรก สวัสดีนะคุณชมพู่ โอ้โห เอ้ย พอได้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  อันนี้พอได้พอได้ อันนี้ดู ALOHA อยู่ <laughs> สมกับเป็นหน้าร้อนริมทะเลไงล่ะ ถ้าใครเอ่ออยากจะเปลี่ยนชุดแต่งตัวใหม่อนุญาตนะ ให้ใช้ชุดที่มีขายในร้านแค่วันนี้เท่านั้นนะ ลองเข้าไปดูได้นะ เผื่อมันจะเพิ่มความ ALOHA ให้พวกคุณ <laughs> นี่คุณเอาอะไรมาแปะบนบ้านของผมเนี่ยฮะ <laughs> อะไรกันเนี่ยเอ้ย คุณถอดเราเดี๋ยวนี้นะ ถอดเราเดี๋ยวนี้มันไม่ ALOHA เข้าใจไหมมันไม่ ALOHA ไม่งั้นผมจะส่งพวกคุณกลับบ้านไปนะ <laughs> อย่า อย่าหลุดธีมสิ ผมบอกแล้วมันต้อง ALOHA ที่สุด ใช่แล้วผมจะเปลี่ยนชุดใหม่ ชุดนี้มันไม่ ALOHA พอ เออ อย่างนี้สิ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ เออ ALOHA มาก เที่ยวทำกลางสายลมและแสงแดดยังไงล่ะ แต่แล้วผมได้แล้ว ผมได้แล้ว อย่ามา อย่ามาแต่งตัวซ้ำกับผมก็พอ อ้าวเป็นไง เป็นไง เออ ใส่ชุด เอ้ย อย่า อย่าแต่งซ้ำดิทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เออ อย่าแต่งซ้ำดิ ไม่ มันลอกอ่ะ ลอกอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว อย่างเงี้ย ลอก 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 ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ลอก ไม่ได้แล้ว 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 ผมต้องมีอะไรมาแข่งแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวผมไปหาก่อน พวกคุณอยู่ในนี้ไปเลย ไม่ได้นะมันซ้ำกับพวกคุณไม่ได้ ผมไม่ยอมเลยนะ ผมรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลย การที่พวกคุณใส่ชุดตามผม มันทำให้ผมไม่เด่นยังไงล่ะ โอ้ โอเค โอเค ออกก่อนก็ได้ ออกก่อน อ่า เดี๋ยวค่อยเลือกทีหลัง อ่า เดี๋ยวค่อยเลือกทีหลัง เรารอดูกันนะฮะคุณไข่เจียว โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้นะ ใช้ได้ ALOHA อยู่ แถมผิวสีแทนมาด้วย <laughs> เหมือนโดนตากแดดหน่อยๆ โอ้ <laughs> ALOHA บอกว่า ผมผมถามคนดูดีกว่า ALOHA หรือเปล่า แบบนี้แบบนี้มันผ่านไหมผ่านไหม ทุกคนว่าผ่านไหม แบบนี้ดู ALOHA ไหม ผมว่ามันดูไม่ ALOHA เท่าไหร่ <laughs> มันดูเหมือนทิงเกอร์เบล <laughs> มันดูเหมือนทิงเกอร์เบล เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแจ็คหาว่าผมแกล้งคุณแจ็คอ่ะ เดี๋ยวคุณแจ็คหาว่าผมแกล้งคุณแจ็คอะไม่ได้อ่ะ ต้องถามคนดูดีกว่า <laughs> เปิดโพลใช่ไหมได้เลยได้เลย เริ่มจากคุณแจ็คก่อนเลยดีกว่า ผมผมมีความรู้สึกว่าตะกิดตะกิดในใจนะฮะ ถามว่าคุณแจ็คแต่งตัวผ่านหรือเปล่านะฮะ ไม่ผ่านกับ อ่ะอ่ะผ่านก็ได้ ผ่านก็ได้ ผ่านก็ได้อ่ะผ่านก็ได้ <laughs> ดูดูคุณดูนะ คุณดูไว้นะ ว่าผมไม่ได้โมเม โอ้โอ้สูสีสูสีสูสีว่ะสูสีว่ะสูสีว่ะ เริ่มสูสีเริ่มสูสี อ่า ผมจะหยวนหยวนให้หน่อยก็ได้ อ่า ALOHA มันต้องมีความสดชื่นด้วย มันต้องมีแบบ เออ มีดอกมุ้งดอกไม้อะไรอ่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยมันต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีดอกไม้แบบเออดอกไม้อยู่ในตัวแบบคล้องคอแปะหัวไว้อะไรเงี้ย ไม่สิคุณต้องคุณต้องมีความนี่จิตวิญญาณ พวกคุณคิดว่าไง พวกคุณคิดว่าไง ถ้าคิดว่าไม่ผ่านล้อมสนามบินเอาไว้ เห็นไหมไม่มีใครล้อมอ่ะอะไรกันอ่ะพวกคุณคนดีจังวะ แย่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  <laughs> แล้วไปไหนกันหมดเลยให้ตายเถอะ อ่าผมจะให้โอกาสคุณในร้านของผมวันนี้มีชุดที่ใส่แล้วดู ALOHA ด้วยนะ คุณสามารถเอ่อไปซื้อแล้วก็มาใส่ได้นะฮะ คนน่าจะครบหมดแล้วมั้ง เออ ALOHA กันใหญ่ นี่ใครบ้างวะเนี่ย เอางี้ดีกว่า ใครที่ชนะ เออ มันต้องอย่างนี้สำหรับคนที่ชนะจะเป็นคนที่ได้ประกาศธีมในการแต่งตัวในวันถัดไปดีกว่า เออพวกคุณจะได้มีแรงจูงใจกันไง เออ คุณอยากให้พวกนี้มีธีมธีมการแต่งตัวต่อไปใช่ไหมถูกต้องแล้ว ผู้ชนะในวันนี้จะเป็นคนที่ได้ประกาศธีมในวันพรุ่งนี้ อ่า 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 เอาอย่างนั้นดีกว่า เอาฮะ เอาฮะจำตอนนี้ ตอนนี้จำชื่อไว้ให้ดีนะจำชื่อไว้ให้ดี ผมจะเขียนเอาไว้นะ นี่คุณไอ อ่า คุณชมพู่ ชม คุณชมแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจเขียนยาว เออ อันนี้คุณไข่ คุณไข่ อันนี้คุณพัทนี่ อันนี้คุณ มิวสิก อ่ะ มิวสิกก็ได้ อ่ะ มิวสิก อันนี้คุณแจ็ค นะ พวกคุณคนจำได้ใช่ไหมทุกคน ทุกคนจำได้นะฮะ ทุกคนจำได้ ทุกคนจำได้ <laughs> เราแบ่งเป็นสองชุดไหม แล้วเอา แล้วเอาทั้งสองชุดนั่นนะมา มาแข่งกันดีไหม เออ แบบนั้นดีกว่า แบบนั้นดีกว่า เราต้องแบ่งเป็นสองชุด เพราะ choice เราไม่พอนะฮะ กลุ่มแรกเป็น มา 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 คุณไอ คุณไอ คุณมิวสิก แล้วก็คุณชมพู่ มายืนนะฮะ มายืน ส่วน ส่วนคนอื่น หลบ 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 <laughs> หลบไปก่อน หลบไปก่อน <laughs> เดี๋ยว คุณมิวสิก คุณอย่าเพิ่งพิมพ์อะไร <laughs> ผมจะเขียนชื่อ นี่ อันนี้คือ มี <laughs> โอเค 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 มีคนมา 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 ของรางวัลก็คือผู้ชนะจะได้ประกาศธีมในวันถัดไปนะฮะ ใครเป็นผู้ชนะก็คิดธีมไว้ได้เลยนะฮะ ในหัวตอนนี้ ว่าคุณอยากให้วันถัดไปเป็นธีมการแต่งตัวอะไรนะฮะ ตอนนี้ชุดแรกนะฮะ ผมจะเขียนชื่อเอาไว้ตรงนี้ มีคุณไอนะฮะ แล้วก็คุณชม อ่า คุณชม แล้วก็คุณมิวสิก เฮ้ย คุณเลิกพิมพ์สักที <laughs> มันบังชื่อคุณ ใจเย็นๆนะ โอเค เริ่มนะ เริ่มนะ จะปล่อยแล้วนะ ปล่อยโพยนะ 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 หนึ่ง สอง สาม รอดูดีกว่า <laughs> อู้อัปเดตนะ อัปเดต ตอนนี้ ตอนนี้คุณไอห้าคะแนนนะฮะ คุณชมพู่ห้าคะแนน แล้วก็คุณมิวสิกสี่คะแนนนะฮะ โอ้สูสี สูสีว่ะ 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 โอ้ตอนนี้อัปเดตแล้ว อัปเดตแล้ว อัปเดตแล้ว คุณชมพู่หกนะฮะ คุณไอห้า แล้วก็คุณมิวสิกสี่นะฮะ <laughs> อ่าอ่าคะแนน คะแนนจะขยับไหมตอนนี้ คะแนนจะขยับอีกไหม ตอนนี้คะแนนเริ่มไม่ขยับแล้วนะคะแนนเริ่มไม่ขยับแล้วนะ เราน่าจะได้ผู้ชนะในรอบแรกกันแล้วนะ ตอนนี้แหละ ผู้ชนะในรอบแรกก็คือ คุณชมพู่ เย้ คุณได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปนะฮะ <laughs> นี่ผู้แข่งขันกลุ่มสองได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับใบหน้าอันบึ้งตึง ขึงขัง มารับชัยชนะในวันนี้นะ <laughs> ผมจะออกจากเฟรมก่อน อ่าผู้แข่งขันคนแรกนะฮะ คุณไข่นะฮะ คุณไข่ อ่า คนที่สองคุณแจ็ค ของเรานะฮะ คนที่สามคุณแพทนะฮะ คนสุดท้ายคือคุณวิน อ่า คุณวินนะฮะ ได้เลย รอบนี้เดี๋ยวผมจะตั้งโพลใหม่ <laughs> ทำงานต่อแล้ว <laughs> ตามสบายครับ ตามสบายขอบคุณที่เข้ามาสนุกด้วยกันนะฮะ อ่า ใครชนะรอบสองอ่ะ เอามา เอามา ตอนนี้อัปเดตคะแนนนะฮะ คุณไข่เจียวมีอยู่สองคะแนน คุณแจ็คมีอยู่สองคะแนน คุณแพทมีหนึ่งคะแนนนะฮะ โหวตให้ตัวเองกันหรือเปล่าวะ คุณวินมีหนึ่งคะแนน <laughs> เอ้ย อย่าดันผมดิ อย่าดันผม หลบไป ผมจะไปอยู่นู่น เออ เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ คุณไข่ คุณไข่เจียวสี่คะแนนนะฮะ คุณแจ็คเป็นสามคะแนนแล้ว ส่วนคุณแพทกับคุณวิน คนละสองคะแนนนะฮะ เอาเลย เออเอาดิแฟนคลับคุณแจ็คนี่เหนียวแน่นจริงเลยให้ตายเถอะ ฮะเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้แซงทางโค้งนะคุณแพทไอ้คุณคุณไข่เจียวห้าคะแนนแล้วคุณไข่เจียวห้าคะแนนแล้วนะ คุณแจ็คสี่คะแนนเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ดูเหมือนเราน่าจะได้เห็นผู้ชนะกันแล้วมั้ง <laughs> สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ตอนนี้คะแนนเท่ากันนะฮะตอนนี้คะแนนเท่ากันตอนนี้คะแนนเท่ากัน เอาเลยฮะตอนนี้คะแนนเท่ากันนะฮะ ทำยังไงทำยังไงอ้าวมีคนแตก <laughs> ไข่แตกวะเฮ้ยโอ้ตอนนี้คุณไข่เจ็ดคะแนนไปแล้วเยี่ยมไปเลยเย้ คะแนนสุดท้ายเป็นของคุณไข่นะฮะ น่าเสียใจคุณแจ็คไปด้วยนะฮะคุณไข่เป็นผู้ชนะในรอบนี้นะฮะ <laughs> เสียใจด้วยคุณพยายามได้ดีมากๆเลยนะคุณแจ็คผมผมผมยอมรับในสปิริตนักกีฬาของคุณมากๆเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> งั้นอย่างนี้รอบสุดท้ายจะเป็นการห้ำหั่นกันระหว่างคุณชมพู่แล้วก็คุณไข่นะฮะมาเลยฮะผู้ชนะทั้งสองคนจะต้องสมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนเลย <laughs> เอาละเอาละเอาละ อ่านี่คือคุณชมพู่กลางกล้องกลางกล้องไปกลางกล้องสิอย่ายืนห่างกันคุณมิวสิกคุณยาคุณยาออกมาออกมาเออคุณเป็นผู้แพ้คุณออกมา <laughs> อ่าด้านขวามือของเรานะก็คือคุณชมนะฮะคุณชมพู่ด้านซ้ายมือของเราก็คือคุณไข่เจียวนะฮะ อ่ะเชิญเลยฮะ ถ้าพวกคุณเป็นผู้ชนะนะฮะพวกคุณคิดว่าพวกคุณอยากจะให้เกิดธีมการแต่งตัวอะไรในวันพรุ่งนี้ครับ คุณชมพู่บอกว่าพรุ่งนี้เราจะแต่งตัวกันในธีมฮาโลวีนฮะส่วนคุณไข่เจียวบอกว่าจะแต่งตัวในธีมนักกีฬานะเชิญพวกคุณโหวตกันได้เลยนะผมจะจับเวลาทั้งหมดสามสิบวินาทีด้วยกันนะฮะใช่แล้วผมจะจับในเครื่องของผมไงล่ะ ทุกคน <laughs> ทุกคนทุกคนไม่อยากจะโหวตให้คุณไข่เจียวบ้างเหรอ อะไรกันอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมพวกคุณใจร้ายอย่างนี้อ่ะ พวกคุณพวกคุณไม่มีใครเป็นแฟนคลับคุณไข่เจียวเลยเหรอทำไมพวกคุณทำอย่างนี้อ่ะ ใกล้จะครบสามสิบวินาทีแล้วสาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลานะฮะหมดเวลาหมดเวลาใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว สำหรับผู้ชนะในแมตช์นี้นะเราต้องเราคงต้องประกาศอย่างเป็นทางการแล้วล่ะฮะผู้ชนะในแมตช์นี้ ก็คือคุณชมพู่นั่นเองนะฮะเย้ ดีใจด้วยนะฮะดีใจด้วยดีใจด้วย ไม่ไม่ไม่แต่คุณรู้ไหม ว่านั่นยังไม่ใช่สิ่งสุดท้ายในวันนี้ยังไงล่ะคุณชมพู่ ผู้ชนะในวันนี้น่ะ ใช่แล้วมันจะต้องแข่งกับผมยังไงล่ะ <laughs> <laughs> ถ้าคุณไม่สามารถชนะผมได้ คุณจะไม่มีทางกำหนดธีมในวันพรุ่งนี้ได้นะคุณชมพู่ ผมคือ last boss ยังไงล่ะ <laughs> เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อ่าพวกคุณพวกคุณหลบไปก่อนพวกคุณหลบไปก่อน ผมจะเป็น last boss ให้กับคุณชมพู่เอง เฮ้ย ผมคือ last boss ด้วย อย่ามาตีกันแบบโบลิ่งอย่างนี้ไม่ได้ อย่ามา โอ้โห ผม last boss เฮ้ย อย่ามาตีอย่างนี้ ขอร้อง ขอให้ผมได้แข่งอย่างใสสะอาด ใช่ใช่ใช่ นี่คือ last boss นะฮะ ผู้ชนะที่แท้จริงนะฮะ อ่ะ ผู้ชนะที่แท้จริง <laughs> เริ่มนะ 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 อ๋อ แต่ผมต้องพูดก่อนนะว่าผมจะเป็นธีมอะไรใช่ไหมพรุ่งนี้ ผมจะเป็นธีมอะไรใช่ไหม ใช่ สิ่งที่ผมคิดไว้พรุ่งนี้นะฮะ ก็คือ ถ้าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนแห่งความรักและการแต่งงานสายสัมพันธ์ยังไงล่ะ เพราะงั้นธีมที่ผมจะจัดในวันพรุ่งนี้ก็คือ เป็นธีมที่เป็นเกี่ยวกับ wedding ไง ชุดแต่งงานไง เออ ชุดแต่งงานไง ใช่แล้วล่ะฮะ ถ้าใครที่อยากเห็นชุดแต่งงานแล้วก็ อย่าลืม อย่าลืมนะ อย่าลืม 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 อย่าลืมเลือกผม อย่าลืมเลือกผม ใช่ ผมเป็นเจ้าของช่อง ผมจะพูดเยอะเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เออ ใครๆก็ชอบธีมแห่งความรักนะฮะ ไปให้ผมปล่อยโพลนะ ปล่อยโพลไป โหวตได้เลยนะฮะ ตามสบาย <laughs> อย่ามาบังดิ พวกคุณอย่ามาบังผมดิ พวกคุณอย่ามาบังผมดิ พวกคุณอย่ามาบังผม ผมเชื่อว่าใครๆก็รักผม เฮ้ย พวกคุณจำผมไม่ได้แล้วให้ตายเถอะคนดูจำผมไม่ได้ คุณชมพู่นะฮะ คุณชมพู่คือคุณทางด้านขวา ไม่ อย่ามาส่งหัวใจ <laughs> มันบัง เฮ้ย นี่รอบสุดท้ายจริงไหมเนี่ย อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยสูสีว่ะ สูสีว่ะ เฮ้ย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  อย่านะ อย่านะ อย่าทำแบบนี้ โอ้ย เฮ้ย ผม ผมควรจะเป็นผู้ชนะสิ ใช่แล้ว เรา เราเตรียมกันไว้อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เราเตรียมไว้อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ สองคนยืนทำไร เออ มีแต่คน มีแต่คนแกล้งผมอะ ดูดิ พวกคุณดูนะ พวกคุณดูนะ คนดูผมเขาเกี้ยวกาดกันทั้งนั้นแหละ เออ เอานับถอยหลังนะฮะ สาม สอง หนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ผู้ชนะ ผู้ชนะก็คือผม ใช่ ผมคุณกล้วยยังไงล่ะ ถูกต้องแล้วฮะ ถูกต้องแล้ว นี่คือโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงยังไงล่ะ <laughs> และแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณที่โหวตให้ผมนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความรักและความเมตตานะฮะ ขอบคุณมากเลยฮะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ ขอบคุณ <laughs> พวกคุณไม่มี พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาเถียงนะ เขาโหวตให้ผมจริง <laughs> นี่ผมอุตส่าห์แข่งกับผู้ชนะเลยนะ ผู้ชนะที่ได้จากการโหวตของพวกคุณน่ะ เห็นไหมผมยังชนะเลย นี่การชัยชนะที่ใสสะอาดที่สุดแล้วล่ะ นี่ใครเอาดอกไม้มาวางเนี่ย <laughs> เก็บกลับไป อย่ามาวางบนทรายอย่างนี้ มันสกปรก เออ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ผมว่ากิจกรรมยามเช้าของเราก็หมดแค่นี้แหละฮะ <laughs> ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาซื้อหุ้นใหม่นะ แล้วก็ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้ว การประกวดแต่งตัวในธีมแต่งงานยังไงล่ะ พรุ่งนี้จะใครใครจะเป็นผู้ชนะกันนะพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย <laughs> เฮ้ยตกฉลาม <laughs> ไม่นะอย่ามาแย่งผมตกฉลามดิกลับมาก่อนผมจะปิดรายการแล้วนะพวกคุณกลับบ้านไป มามาบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนเข้าสนามบินไม่ได้ <laughs> ใจเย็นๆนะใจเย็นๆต้องค่อยๆต่อคิวกันเข้าไปนะฮะพวกคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อน อ่าบ๊ายบายนะครับคุณชมพู่บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์ธีมเอาไว้แปะเอาไว้ในโพสต์ในอ่าหน้าเพจกันแล้วกันนะพวกคุณจะได้ไม่ลืมกันแล้วก็ไปจัดเตรียมชุดของพวกคุณมาให้เรียบร้อยนะฮะพรุ่งนี้เราจะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในธีมของงานแต่งงานยังไงล่ะ งั้นผมคงต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมสนุกกับผมกับเราแล้วก็ผู้ที่มาร่วมสนุกในแชทในวันนี้นะฮะช่วยกันวงช่วยกันโหวตนะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ โอเคครับผมงั้นสำหรับเช้าวันนี้ผมขออรุณสวัสดิ์แล้วก็สวัสดีทุกคนนะฮะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ Have a nice day นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ คราวหน้า See you again วันหน้า next time นะฮะบ๊ายบายครับผม เย้